มันทันที่ไหนเล่า
ผงแล้วผง
ผงเขาใส่ตอนไหนเล่า
ตั้งแต่ตอนตี
เอาก็ต้องคนใหม่อีก โอ้โหแล้วมันจะเข้าไหมเนี่ยเป็นก้อนเลย โอ้ยเข็มปีนะกูว่า
รายการนี้เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ รายการดีมีสาระและตลก แต่มีพิธีกรลามกและพูดหยาบคาย
ChefBra บลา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  ChefBra บลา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  ChefBra
ครัวเชฟบะ
แซลมอน คือปลาที่มีตำนานโบราณมากมาย ปลาแซลมอนมีการเดินทางที่น่าอัศจรรย์ บางครั้งต้องเดินทางทวนกระแสน้ำเป็นร้อยๆกิโลเมตร เพื่อที่จะได้ผสมพันธุ์ ซึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้าต้องยอมแพ้ และในวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อพระเจ้าเกิดอยากทำพิซซ่าแซลมอน แต่ขี้เกียจผสมแป้ง เขาจะสามารถข้ามกฎเกณฑ์ของการทำอาหารบนโลกได้หรือไม่ มาติดตามกันได้ในเมนูที่มีชื่อว่า พิซซ่ามาม่าแซลมอน
ทำไมต้องเป็นฉัน ที่ไม่เข้าใจความรัก บางทีเหนื่อยนักอย่าหยุด อยากมีใครสักคนที่จะเข้าใจกำลังมีปัญหา ฉันหนาวหัวใจ ปิดบังอารมณ์ไม่ไหว เคยเจอผู้คนมากมาย ไม่เห็นจะมีใครที่เหมือนเธอ รู้ไหมคนอย่างฉัน ไม่เคยเป็นคู่ใคร มองหา ก็ยังไม่เห็นใคร หวั่นใจกลัวว่าเธอ จะเหมือนฉันอย่างใครใคร กลัวเธอจะมองไม่เห็น ความรู้สึก ที่ออกมาจากหัวใจ ฉันทุกอย่างที่บอกอาจดูง่ายไป แต่ว่าฉันจริงใจก็แล้วกัน เธอเองก็คงไม่รู้ เมื่อวันที่พบเธอ จิตใจล่องลอยกลับไปฝันละมา ไม่อยากเพียงแค่เจอในฝัน อยากมีเธอคู่เคียงกับฉัน ในวันที่หนาวใจ ว่าจะจบแล้วแต่โซโล่ซะหน่อย กลัวเธอจะมองไม่เห็น ความรู้สึก ที่ออกมาจากหัวใจ ฉันทุกอย่างที่บอกอาจดูง่ายไป แต่ว่าฉันจริงใจ ก็แล้วกัน เธอเองก็
โอ้ยร้อนหลัง ไม่ไหวแล้วนะอย่างเงี้ยสร้างสตูดิโอเหอะ แทบจะไม่ใช่พิธีกรคนหนึ่งแล้วอ่ะเนี่ย เหมือนคนบ้าแล้วอ่ะแทบจะไม่ใช่พิธีกรคนหนึ่งแล้วเออเราต้องทำทุกอย่างเพื่อให้คนดูเนี่ยเรียกว่าพึงพอใจนะครับเพราะว่าโอ้โห จะตัดต่อเลยนะเมื่อกี้หนาวใจนะ ไม่ได้อยู่ดีๆร้องไม่มีที่มาที่ไปนะครับนี่คือคนนี้นี่เป็นคนขอไว้เออเอ้ยรายการเรานี่แบบอย่างกับบูธดีเจนะอ่าใครอยากขอเพลงอะไรก็ขอมาได้นะครับถ้าถูกใจเดี๋ยวเล่นให้สำหรับวันนี้นะครับเราจะทำเมนูที่ง่ายแต่เก๋ง่ายแต่เก๋ฟิวชั่นด้วยอ้าวฟิวชั่นการฟิวชั่นเนี่ยเอาชาติหนึ่งมาผสมกับชาติหนึ่งลูกออกมาหน้าตาน่ารักงดงามเสมอเปรียบเทียบกันเหมือนคนนะครับวันนี้พิซซ่าแซลมอนอ่าจะเป็นลูกฟิวชั่นผสมมีทั้งความเป็นญี่ปุ่นมีทั้งความเป็นฝรั่งมีทั้งความเป็นคนไทยเออพูดถึงลูกครึ่งคุณจะรู้ได้ไงว่าลูกครึ่งเนี่ยเป็นผสมกับเชื้ออะไรเขาใช้วิธีการนี้ฮะนักวิทยาศาสตร์ที่นาซาอะไรต่างๆที่ได้คุยกันเขาคือการเอามีดบาดครับเวลาคนโดนมีดบาดจะรู้ว่าเป็นลูกครึ่งประเทศอะไรแต่ไม่ได้ดูเลือดมีดบาดไม่ได้ดูเลือดมีดบาดแล้วฟังเสียงนะครับถ้าเป็นคนที่มีเชื้อไทยบาดอ๋ออ๋อนี่คือคนไทยอ๋อที่รักนี่คนไทย ถ้าเป็นคนไทยโบราณบาดโอ๊ยหัวค่ะอันนี้คนไทยโบราณนะครับผมฮะทำไมแต่ต่อไปถ้าเกิดเป็นมีเชื้อญี่ปุ่น
เอ้ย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 
อ่าอันนี้เป็นเชื้อญี่ปุ่นแบบแปลว่าเจ็บนะครับ อันนี้นะฮะถ้าเป็นฝรั่งแบบอุ้ยเย่เย่เย่ ไม่ใช่เหรอ ฮ่อฮ่อ
ว่าถามเขาง่ายกว่าเอามีดมาบาดทำไมวะ
โหนี่ตับนี้เนี่ยถ้าเป็นพวกตลกเก่งๆนี่ยาวไว้นะหมดแล้วล่ะกูตลกไม่เก่งเอาละครับผมก็เป็นทฤษฎีนะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะไม่เป็นเรื่องจริงนะครับ วันนี้เราจะมาทำพิซซ่าแบบง่ายๆ เออ พิซซ่าแบบลูกผสมแบบไปเจอในอินสตาแกรมมา เขาเป็นแบบแซลมอนใส่แค่ไข่อะไรเงี้ย แต่เราจะทำให้มันพิเศษสุด เพราะเราเป็นรายการครัวเชฟบะ แล้ววันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดโทษตากล้อง คืออีไตแมนคนเดียว เพราะว่ามันมันบอกว่าให้ผมใส่อะไร เดี๋ยวมาดูกัน แนะนำวัตถุดิบครับผม แซลมอนซาซิมิ เชดดาร์ชีส อันนี้ข้าวสวย อันนี้นมสดนะครับ อันนี้ผงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปลำบากชีวิตไหม น้ำมัน มันจะมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยี่ห้อหนึ่งที่จะมีซองสีฟ้าและจะมีน้ำมันใสๆแบบนี้ เป็นยี่ห้อดังมาก บางคนอาจจะรู้แล้ว ไวๆอ่ะไวๆอ่ะกูก็เหนื่อยเหมือนกันบ้ายเบยออริกาโน่นะฮะ และ rare item ที่จะทำให้เมนูของเราทะลุโกอินเตอร์หรือว่าดับไปเลย ก็ไม่รู้เหมือนกัน ไวๆดิบ เออบอกยี่ห้อไปเลย <laughs> เพราะว่าเขาจะได้ซื้อถูกเวลาสมมติว่ามันทำตามอะไรอย่างงี้ ซึ่งตากล้องเป็นคนคิดนะครับ เพราะในสูตรเขามีแค่ข้าวนะครับผมสูงบอกแล้วว่าแซลมอนเนี่ยมันไม่น่าเข้ากับไวไวดิบ มันบอกจะเพิ่มความกรอบเฮียอะไรก็ไม่รู้ ก็เลยตัดสินใจจับพลัดจับผลูมีผงของไวไวแทนผงปรุงรสในสูตรเขาไปเลย แค่นั้นไม่พอตากล้องบอกเฮ้ยอเมริกาอเมริกาโน่แล้วมันกาแฟโทษโทษโทษ เฮ้ยอเมริกาโน่นี่มันใส่พิซซ่านี่หว่าโอ้โหออริกาโน่ผงไวๆ <laughs> เดี๋ยวรู้เรื่องเอาเริ่มกันเลยดีกว่าวันนี้พูดมากชิบหายหั่นเต๋าครับหั่นเต๋าอ่า นี่นี่ โอ้โหเสร็จแล้วเราจะเก่งแล้วก็รวดเร็วขนาดนี้เสร็จเร็วทุกเรื่องหรือเปล่าอืมเดี๋ยวหั่นอีกสักนิดนึงนี่เหรอนี่เหรอ เฮ้ยหรือเรามีเชื้อฝรั่ง <laughs> มีประเทศอะไรอีก <laughs> อุปปะ เยี่ยพยายามคิดอ่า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 มามามา ย้ายไปที่กระทะกันครับ อย่างที่ทุกคนรู้ดีนะฮะถ้าไม่ลืมไม่ใช่รายการครัวเชฟบร๊ะนะครับเมื่อกี้ลืมแนะนำแล้วก็ลืมเตรียมไว้ด้วยนะครับไข่ไก่สองฟองนะฮะนี่สำคัญมากด้วยนะความจริงว่าแต่มึงเชื่อหรือเปล่าเรื่องที่ว่าพอเจ็บปุ๊บจะกลายเป็นร้องออกมาเป็นประเทศ
ไม่เชื่ออะไรบ้าใครอะบองชูอะบองชู
โอ้คุณมีเชื้อฝรั่งเศสนะครับเนี่ย
ไม่รู้เลยเนี่ย
โอ้โหนี่บอกแล้ว <laughs> นี่ใส่น้ำมันไวๆไปนี่หอมชิบหายไม่รู้สูตรมันคืออะไรวะเทฟลอนไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะนะคิดว่าเขาน่าจะเอาอยู่เดี๋ยวเราเร่งไฟก่อนนะไฟก็สักกลางๆใส่ไข่ลงไปปั๊บ เขาตีไข่ในนี้ป่าวะในสูตร
น่าจะใช่
เขาตีในถ้วย
มั่ว
เขาตีในถ้วยตายนี่ก็เป็นไข่คนดิ เอาใส่นมนมนะนม เขาใส่แค่ไหนอ่ะ โอ้ยอ้าวหกด้วย
เขาใส่ตั้งแต่ตอนตี
ใส่แล้วพวกนมพวกอะไรอ่ะแล้วเขาก็เททีเดียว
มันทันที่ไหนเล่า
แล้วผงแล้วผง
ผงเขาใส่ตอนไหนเล่า
ใส่ตั้งแต่ตอนตีไข่แล้ว
เอาก็ต้องคนใหม่อีก โอ้โหแล้วมันจะเข้าไหมเนี่ยเป็นก้อนเลย โอ้ยเค็มปีนะกูว่า ในนั้นเขาใส่ครึ่งช้อนชานะฮะเอ้าแล้ว rare item มาได้แนะนำไหมนะมาม่าได้แนะนำไหมนะ
แนะนำไปยังวะ
มาม่า
แล้วไอเทมมันนะ
มึงลืมแนะนำ rare item เหรอหนักแล้วนะหนักแล้วนะ แล้วใส่แค่ไหนนะ
ไม่รู้
โอ้โหแล้วมันข้นขนาดเนี้ยเอามันเสียแล้วนี่มันเสียแล้วมันเสีย
ทำไมอ่ะ
เอ้าไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเอ้า
ใช่เปล่าหรือไม่ได้เลย
เอาชีสมาช่วยดิ ข้าวไม่ใส่แล้วนะเป็นมาม่าเลย
เอาแล้วนี่ยืนหยัดจะทำจนได้ด้วยนะ <laughs> ไม่รู้จะทำใหม่ เงียบแล้วอ่ะ <laughs> เงียบแล้วต้องเร่งไฟหน่อยป่ะวะให้มันเริ่มเกาะตัวป่ะวะ โจ๊กอย่างเงียบดิโจ๊ก
หืม
อย่างเงียบดิ
กูไม่เคยพลาดขนาดนี้เบอร์นี้มาก่อนมันเสียวัตถุดิบ อืม
จริงๆจะเป็นยังไงในเว็บอ่ะมันต้องตีข้างนอก
ไม่มีเหี้ยอะไรเหมือนในเว็บเลยตอนเนี้ย
ต้องอบด้วยต้องอบด้วยใช่ไหม
ฝาฝาต้องมีฝาเขาบอกถ้าไม่มีฝาเสียเลย
มันอาจจะดูดีก็ได้
ปิดไฟเลยไหมดับไฟเลยไหม
อ่า ไม่รู้
คลายเครียดนิดนึงคุณผู้ชมครับผมมีคำถามฮะกระทะอันนี้นะครับเขาเรียกว่ากระทะเทฟลอนหรือว่ากระทะเชฟลอนครับเพราะว่าตากล้องเถียงกับผมนะฮะเพราะตากล้องบอกว่าอันนี้เชฟลอนเพราะว่าเป็นเชฟแล้วร่อนได้นะครับมันคือเชฟลอนหรือมันคือเทฟลอนคอมเมนต์บอกที่ใต้ YouTube ด้วยขอบคุณมากครับ
A few moments later.
เอาละ กินงงมาก ก่อนอื่นนะโกงก่อนเลยเอาไอ้เฮียพวกนี้ออกก่อน
มีตัวอร่อยเลยนะ
เหรอเออเอาไว้ก็ได้
เออ กรอบๆอ่ะไม่ไหม้อ่ะ
จริงปะเนี่ยจริงปะเนี่ย
เอาถือว่าลงลิ้นแล้วกันนะ
ลงลิ้น
เฮ้ย เฮ้ยกูว่ามันควรเป็นข้าวไอ้เหี้ยกูจะพังตรงมาม่ากรอบมึงอะ
ไม่เกี่ยวพี่โจไม่ใส่ข้าวเอง
ออริกาโน่ก็มึง เอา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 ละอย่ามัวแต่ทะเลาะเบาะแว้งกันพิซซ่ามาม่าชีสไปเข้าไปต้องชิมกันเออใช่
ครัวเชฟบะ
ช่วงแขกดอยคอยแดะเอ้ยชิม
สวัสดีครับไอตู
สวัสดีครับพ่อ
เมื่อกี้ได้ฟังเขาเล่นมุกกันเปล่าแบบโดนมีดบาดแล้วร้องเป็นสัญชาติ
ไม่ครับ
แบบคนญี่ปุ่นปุ๊บโดนปุ๊บเตะอีเจ๊เตะอีเจ๊เฮ้ยไม่ใช่นี่หว่า
อะไร
ไม่ใช่
เมื่อกี้ร้องอะไรอ่ะ
<laughs> มั่ว เออญี่ปุ่นโดนมีดบาดอีไตฝรั่งโดนเยอะอย่างงี้เออเขาจะร้องแบบสมมติใครเป็นลูกครึ่งเลยแล้วเราไม่รู้ประเทศอ่ะ
อ๋อ อ๋อครับ
เอามีดไปบาดเขา
โอ้โห
เขาจะร้องออกมาเป็นประเทศนั้น
อ๋อ
เออทีนี้มาดูมุกสดจากกะไบตูกัน
ครับ
นะครับผมผู้ชมคาดหวังกันอยู่คาดหวังกันอยู่อ่าดูนกพ่อแม่เขาเป็นคนประเทศอะไรหันกะไบตูเลย
เอ่อ
อ่าอ่าช่วยเขาหน่อยช่วยเขาหน่อยเขาเขินเป็นมนุษย์ต่างดาวว่ะไม่ใช่มนุษย์โลกนี้
ครับ ใช่ใช่ผมจะลองยังไงครับ
เอาร้องมาดูแบบมนุษย์ต่างดาวอ่าร้องแบบมนุษย์ต่างดาวมาดูกะไบตูครับร้องแบบมนุษย์ต่างดาวโดนบาดจะเป็นยังไงครับผม
อืม
เอาช่วยเขาหน่อยช่วยเขาหน่อยอีโตมาโตมาอะไรกันมาโตมาอะไรกันมาโตมาเตะอย่างนี้เลยหนึ่งอ่าอ่าเบื้องหลังนี้ไม่ไม่ไม่ขายหรอกไม่ไม่แกล้งหรอกไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็น
อ่า อืม อืมอืม
อย่างนี้เลยนะอีโตมาโตมาอะไรกันโตมาอะไรกันมาโตมาเตะนี่ดูครับคุณผู้ชมโดนบาดแบบมนุษย์ต่างดาว
ได้ อืมอีตมัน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 ครับ
โอเคกับใบตูเรามาเข้าเรื่องของเรากันนี่ต้องบอกกับใบตูว่าทำแบบง่ายมากแบบ
อืม
สบายเลยคือแบบปุ๊บปั๊บมันได้เลย
ใครก็ทำได้เลยใช่ไหมพ่อ
อืมเมื่อกี้คือทำลื่นปลื้ดลื่นปลื้ดโอ้โหแล้วมันข้นขนาดเนี้ยเอามันเสียแล้วนี่มันเสียแล้วมันเสีย
ทำไมอ่ะ
เอ้าไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับ
โอ้โหผมอยากจะลองแล้วอะ
อันนี้ต้องบอกหน่อยว่าไม่เหมือนคลิปโซเชียลต้นฉบับเพราะว่ารายการเราเนี่ยคือเน้นโชคชะตา มากกว่าวิทยาศาสตร์เราเน้นดวงอาหารของเราอร่อยไม่อร่อยเราเน้นไสยศาสตร์ เราเน้นโหราศาสตร์ว่าเอ้ยมันบังเอิญมันเกิดนี่นี่แล้วก็ออกมาเป็นเมนูนี้
โอ
วันนี้เรามีจับพลัดจับผลูมีมาม่าแทนข้าวออริกาโน่อะไรก็ไม่รู้ก็แล้วแต่เชฟแล้วแต่ตากล้อง
้ อืม อืม
และตอนนี้ได้เวลาแปลงร่างเป็นคนเพื่อจะมาชิมแล้ว
งั้นผมจะแปลงร่างมาชิมแล้วนะครับ
แปลงแบบโดนมีดบาดแล้วร้องแบบมนุษย์ต่างดาวแล้วแปลงร่างออกมาอื้อ
โอ้ยอิจิบะมันประตูประตูเริ่มเริ่มตู้แบบแบบ
โอเค โอ้โห
แปลงร่างแล้วครับทุกคน
ตัดต่อไงเนี่ย
อืม
ออกมาแล้วฮะแปลงร่างเป็นคนตูแล้ว
อือหือโห น่ากินอ่ะ
เขียนเองไหมเขียนเอง
มาครับผมขอลองนะครับทุกคนกินดีมากเลย
นี่ไม่เอาไม่เอาไม่เขียนได้เดี๋ยว
เอ้าทำไมอ่ะ
จะได้เป็นพิซซ่าชอบชิ้นแค่ไหน
ตัดไปเลยจ้ะใหญ่ก็ได้น่ากินเหรออู
ใหญ่เหรอ ใหญ่เหร้อ
อู้ประมาณนั้นก็ได้เออประมาณแค่นั้นพอ
งี้เลยเหรอ โอ้โหใหญ่อะเนี่ย
แต่เรากินคำไม่เป็นไรหรอก
สำหรับการชิมกินคำเดียวก็ได้
อืม
อุ้ย
เฮ้ยมันดูดีนะ
เยอะๆให้คนดูเขาดูดิ
นี่ทุกคนเดี๋ยวดูนะมันต้องยืดแน่เลยอ่ะ
เอ้
ยืด
ยมีมีมี
ยืดอยู่นะ
มีมีมีนิดนึงมีนิดนึงก็ดีแล้วเอาละครับตอนนี้พร้อมแล้วนะที่จะตัดสิน
มาครับ
กำแพงจินตนาการ
เราจะเริ่มกินแบบอ่ายังไม่จิ้มซอสนะคะเพราะว่าเราจะกินแบบคนอิตาเลียนเขาจะต้องไม่จิ้มซอสนะฮะ
คนอิตาเลียน
อืม
ไม่จิ้มซอส
อืม อืม
นี่หุ่มแฮมหุ่มแฮม
อืมอืม
ว่าต้องมีลืมกติกาสักวันเหมือนในแป๊กอะอืมอร่อย อะไรเอาเหรอชิมเหรอ
อืมแบบเอาพริกปักให้นะ
ยี่หว่าห้ามพูดนะเว้ย
นี่คืออะไรอ่ะ
เป็นพิซซ่าแบบไม่มีแป้งใช่ไหม
เออห้ามพูดอร่อยไม่อร่อยนะพิซซ่าชีส
อืม
ขำ
ขำเอาขำนี่คือคำตอบได้ไหม
ห้ามพูด ห้ามพูด
มาค่ะตัดสินกันดีกว่าทุกคน
โอเค
ขอพูดด้วยว่าบรานุอะไร
มา
คือมาตรฐานของรายการคืออะไรคือสามารถมีเด็กเดินเข้ามาขอพูดด้วยเวลาหนูอะไร
ใช่
เราก็ได้ด้วย
อืม
ได้ได้
ใช่ไหมเรามาพร้อมกันนะคะ
ถ้าพร้อมแล้วรสชาติอาหารพิซซ่าวันนี้เป็นไงครับ
บาลานุ
บาลานุ บาลานุ
บาลานุ
บาลานุบาลานุ
บาลานุ บาลานุ ภาพ
วรานุภาพ
เฮ้ย ไอ้มาร์ท
เหมือนกัน
ทำไมครับทำไมครับ
เป็นไง
อร่อย
เนาะอร่อยเนาะไม่มีแป้งแต่อร่อยมากเลยอ่ะ
มาม่ากรอบๆกับแซลมอนนะนะ
ใช่แทนพิซซ่าได้เลยจริงๆแบบไม่ต้องมีแป้งด้วยดูน่าน่าจะง่ายเลยอะอร่อยเพราะว่าแป้งมาจากมาม่าอยู่แล้วหอมจากมาม่าอยู่แล้ว
นี่มันนานๆทีจะมี อี พี แบบนี้นะครับความสำเร็จนี้คุณไปดูอาการของผมในตอนนั้นเอามันเสียแล้วนี่มันเสียแล้วมันเสียโอ้โหเฮ้ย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 
อร่อยอร่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมากมากเหรอก็ใบตูบ้าเนี่ย
มากๆอืม จริง แล้วคือคนทำตามได้อะไม่น่าจะทำยาก
อร่อย
แล้วใส่ซอสมะเขือเทศอ่ะ
อืมเออลองจิ้มซอสเดี๋ยว
อร่อยเลยแต่ยังมีมีความอีโก้ระหว่างเนื้อแซลมอนกับรสชาติของมาม่าอยู่
อ๋ออะแล้วถ้าสมมติเราเปลี่ยนแซลมอนนะเป็นแบบแฮม
เออ
ไส้กรอก
ถ้าเป็นแฮมมันไส้กรอกอะไรเงี้ยคือร้อยคะแนน
เออ
อันนี้มันยังมีว่าเอ๊ะแซลมอนมันเข้าหรือเปล่า
อืม
แล้วแหละ
ไปแล้ว
อือหือไอ้ที่นี่ไม่เข้านะ
<laughs> ไม่ต้องจิ้มดีกว่า
อืมโอเคเฮ้ยแต่พิซซ่าอร่อยว่ะ
ใช่
ใส่ผงมาม่าอะไรเงี้ยอืมอืมโอเค
พิซซ่าเลย อืม
อร่อยไปแล้วทีนี้คนดูเขาอร่อยแล้วเขาอยากสนุก
โอ้โหเต็มเรื่องมาเรียบร้อย
เรารู้ชื่อเสียงเรา
ใช่
คือเล่าแย่เสร็จปุ๊บแย่ที่สุดแล้วมีแย่ลงไปเรื่อยๆวันนี้จะมาทำลายสถิติมั้ย้
โอ มันต้องดีดิ
แต่ว่าเราก็หลาย อี พี แล้วนะเรามาดูพัฒนาการกันของ
โหมั่นใจเลยมั่นใจเลย
ชื่อเรื่องอะไร
ชื่อเรื่องไกด์สาวกับหนุ่มบ้านนา
เฮ้ยชื่อเรื่องน่าสนใจเว้ยอันนี้อาจจะมา
อืม
ไกด์สาวกับหนุ่มบ้านนาใครไปเที่ยวหาใครวะเนี่ยงง
อืม เรื่องจริงๆคือไกด์สาวเนี่ยเขาก็จัดทัวร์ไปเที่ยวกันเออแล้วทีเนี้ยไอ้หนุ่มบ้านนาเนี่ยมันเป็นคนเดียวเลยที่มันสามสิบนาทีแล้วทำไมมันยังไม่ลงมาอีกคือคนอ่ะเขารอมันอ่ะอยู่สามสิบนาทีแล้วเขาจะต้องไปเที่ยวที่อื่นแล้วไอ้นี่ก็ไม่มาไกด์ก็เลยโทรไปเลยโทรขึ้นไปบนเอ่อโรงแรมคุณทำไมยังไม่ลงมาอีกเนี่ยคุณรู้ไหมเนี่ยคนอื่นน่ะเขารอกันสามสิบนาทีแล้วนะ
ใครเนี่ยใครไม่ลงมาเออเออ
ไกด์ไกด์โทรไปหาหนุ่มบ้านนาบอกว่าอ่ะเอาใหม่
หนุ่มบ้านนาหนุ่มบ้านนาเป็นใคร
มันอาจจะเร็วไป ไม่ก็หนุ่มบ้านนาเป็นคนท่องเที่ยวไงมันเกิดเรื่องจากที่ไกด์ไปเที่ยว
ไปเที่ยวไหนกัน
ไปเที่ยวไหนไม่รู้
แล้วมันจะไม่ต้องมาจากนาวะเอามาจากบ้านนอกแล้วไปเที่ยวในเมืองเหรอ
เป็นหนุ่มบ้านนา เออคือเขาอยากไปเที่ยวเขาเป็นไกด์อะพ่อเข้าใจป่ะเขาเป็นไกด์เออผู้หญิงเป็นไกด์
ผู้หญิงเป็นไกด์ คนรอเที่ยว
เออคือแบบว่าไอ้หนุ่มบ้านนาเนี่ยมันซื้อทัวร์
จะตบกูเลยอีกนิดเดียว คนคนรอเที่ยวเป็นเป็นกลุ่มเป็นหมู่คณะ
ใช่
ไอ้หนุ่มบ้านนาหายไปไหน
หายไปไหนไม่รู้น่าจะอยู่บนโรงแรมเพราะโทรเข้าไปแล้วรับ
อ๋อเอาบนโรงแรม
มันก็รับบอกว่าเฮ้ยทำไมเนี่ยทำไมยังไม่ลงมาอีกสามสิบนาทีแล้วไกด์โมโหรอนานไอ้หนุ่มบ้านนาเสียงสั่นผมผมดีใจจังที่คุณโทรมาผมไม่รู้จะทำยังไงดีเนี่ยคือตอนนี้มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นครับไอ้หนุ่มบ้านนาพูดกับไกด์ไกด์บอกโอ๊ยมันเกิดอะไรขึ้นคะ
อืมกูก็อยากรู้
มีเรื่องอะไรไอ้หนุ่มบ้านนาบอกว่าตอนนี้ผมอะเจอประตูสามบานครับบานที่หนึ่งอะมันเป็นประตูห้องน้ำบานที่สองเป็นประตูห้องนอน แล้วบานที่สามอ่ะมันเขียนว่าห้ามรบกวนนะครับผมก็เลยออกไม่ได้มันบอกว่าห้ามรบกวนผมจะทำยังไงดีอะครับไกด์ ทุกอย่างก็จบ ทุกอย่างก็จบจบเรื่องราวหนุ่มบ้านนากับไกด์สาว
มันเลยฝืดไปแล้ว มันเริ่มมาถึงความโศกเศร้าแล้วก็ใบตู้ ห้ามรบกวนกูไม่ขำกูว่าไม่เท่าไหร่มึงปูมาอะไรก็ไม่รู้
สนุกอยู่นะ
ลาไปก่อนครับ ว่าแต่มึงเชื่อเรื่องทฤษฎีที่ว่าเจ็บแล้วร้องออกมาเป็นประเทศเชื้อชาติป่ะ
ไอ้บ้าจะใช่ได้ไงมัน ไม่มีไม่เชื่อหรอก เอาใหม่
มึงไม่เชื่อ
ชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้พวกเราเพื่อที่จะได้ดูคลิปของพวกเราก่อนใครและกดแชร์กันเยอะๆด้วยนะครับ